ตักน้ำ
อืม
เพิ่นสิหาบขึ้นเทิงพู้นเด้สาวนวลเอ้ยนั่นแหล้วเขาว่าคันได้มีสายยางคือสิไคแน่เนาะ
บ่ เออ ลืมเดี๋ยวได้ข่อย
ฮะ
ลืมแล้วแบบนี้
ลืม
ลืมแล้วหะแบบนี้
ลองเบิ่งบ่
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเจ้ากินน้ำนี่บ่
ทวนความจำ
บ่
น้ำโอ้น้ำซื้อ
โดย อันนี้เอาไว้ใช้
จะไปลองซีมึงบ่ตัวนี้
ก็จางๆ
จางๆ
เบิ่งขอเบิ่ง้สีสันคือสิออกส้มๆจางๆ
โอ เนาะ อ่าคือสิสีส้มๆใช้น้ำบ่มีต้องได้หา
แบบ มัน อาระวังเด้ออีหล่ะ ฮึบ
โอ้ ผู้ใหญ่เด้นี่ ว่าคักแท้น่ะ
เนาะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดี เอ
มีหยังน่ะอยู่วัดกว่านั่น
้ อ้าวหน่อไม้ต้มอ่ะนะ
มีหยังไปมาทางนั้นว่าได้หน่อไม้ต้มหน่อไม้หาบัดนี้
ถุงกระเทียวก็มีของดีอยู่จ้ะอ่ะนะ
ต้มอยู่นะ
มีหยังน่ะ
โอ้ยเอากระปูมาฝากเมีย
กระปู
กระปูหอยบ่
กระปูไข่ได้สำนวนของแซ่บของอร่อยเด้น่ะ
ไปหาของกินของอยู่มา
เนาะ
เลี้ยงครอบครัวเราก็ได้
พี่มานั่งพี่มานั่ง
อืม
สิบ่ฮอดประมาณ
ถือว่าผัวไปเกี่ยวคนเดียวมื้อนี้บุก
10 ปลาย
ทางก็บุกจักมื้อแหละเกี่ยวข้าวนี่
หลาย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองสาวนวลสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่นี่ละ ข้างเฮือนทางสาวพลเนาะหลังบ้านนี่เนาะโดยมื้อนี้ก็มาหาทางครอบครัวทางสาวพลแล้วก็มาหาครอบครัวทางสาวแตวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยโดย จังไดก็เข้าไป ดีใจหรือว่ายินดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดีใจทางน้องเพิ่นเนาะทางหลังนี่ก็เพิ่นก็ได้ปูนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทั้งไร่ปูนทั้งไร่เสามื้อนี้เนาะเสาบ้านของน้องพลเพิ่น จังใดก็ไปโอ้ไปลมหรือว่าไถ่ถามทางน้องเพิ่นเนาะรายละเอียดโดย
เจ้าของบ้านบ่
อื ม
หลายไป
สบายดีเด้อทางนี้ โดย เปิดน้ำบ่น่ะแฮงคักอหลีเนาะ
เปิดน้ำเลยค่ะซักเครื่องบ่
เปิดน้ำแล้วซักเครื่องใช้
อื
ซัก
ม
ได้
สบายบาดนี้
หาขึ้นบ่ บ่ได้มีสายยางเน่งขึ้นบ่
บ่มี
โอ้สายยางยังบ่มี
โดย
อืมเนาะ เออ คันมีสายยางคักอยู่ดอกเนาะขึ้นไปเลย
โดย
แม่นๆ
ยาวเติบได้เนาะ 30-40 เมตรอิหยังอะ
อ๋อทางนั้น พู้ อ๋อกำลังเอาหยังเด้ลงบาดนี่ขุมกันอยู่พู้
บล็อกบ่อืมสั่งบล็อกเพิ่มเติม
โอ
ของไผ้ล่ะของอีหล่า
ทางใดเด้
ของ
สาวแตวอืม
ของอีหล่าคือเห็นมาเพราะหันมีหยังแหน่ทางนั้น
มีแต่เสา
อืมเสากับปูนบ่
บ่แม่นปูนเป็นของสาวแต๋ว
โอ
อ๋อปูนของสาวแตว
้ปูนของสาวแตว
โดยเพิ่นมาฝากไว้
มาผ่าไว้อยู่เฮือนเจ้า
เพราะว่าบ่อนเพิ่นมันบ่มีบ่อนไว้เนาะ
เอาหม้อน้ำเด้อล่ะเด้ยเต็มแล้วเด้อค่ะ
เออ
อืม ทางสะพลเพิ่นก็ได้ท่อห้องน้ำคือกันพี่น้องเอ้ย อืม หกอันเนาะ หกท่อหกท่อน มีผ้าปิดซอง อืม อืมเอาไปเอาอย่างนี้บาดตักน้ำบ่บาด
ตักน้ำ
อืม
เพิ่นสิหาบขึ้นเทิงพู้นเด้สาวนวลเอ้ยนั่นแหล้วเขาว่าคันได้มีสายยางคือสิไคแน่เนาะ
บ่ เออ ลืมเดี๋ยวได้ข่อย
ฮะ
ลืมแล้วแบบนี้
ลืม
ลืมแล้วหะแบบนี้
ลองเบิ่งบ่
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
ทวนความจำ
เจ็บแท้ๆเลยเจ็บว่าอะไร
ข้อยคักแต่น้ำลาวเจ้าว่าบ่สาวนวล
อืมน้ำใสหอยกาบเนาะ
น้ำน้องเพิ่นน่ะใช้ประจำ
อืม พวกเอาคู่ปุ่มรถนะ ล้างคู่ดีๆแล้วปุ่มเลย
มันเปื้อนเด้ มันเปื้อน ถูเลยนี่ อืม
เขียนคักอะดีเนาะนะ เจ้าก็กินน้ำนี่บ่
บ่
น้ำ
ซื้อ
โอ้น้ำซื้อ
โดย อันนี้เอาไว้ใช้
จะไปลองซีมึงบ่ตัวนี้
ก็จางๆ
จางๆ
เบิ่งขอเบิ่ง้สีสันคือสิออกส้มๆจางๆเนาะ
โอ เนาะ อ่าคือสิสีส้ม
แบบ มันคล้ายๆคือน้ำสางบ้านเราเนาะ
ๆอืม
จักหาบอีหล่าจั่งสิพอ
สองห้า
หาบเลยบ่ คันมีสายน้ำยังว่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไปเลย เราไม่มีสายเลย
ใช้น้ำบ่มีต้องได้หา
อาระวังเด้ออีหล่า ฮึบ
โอ้ ขู่ใหญ่เลยนี่
ระวังเด้ออีหล่ะ อันว่าอันนี้เพิ่นก็เป็นตาย้านค่ะพี่น้องเอ้ยตัวบันไดนี่เนาะ
อืมเซเด้อเนาะอันนี้เราก็ได้ พี่น้องเอ้ยโอ้เซแฮงอันนี้
เจ้าเคยขึ้นอยู่บ่สะนวน
บ่เคย
บ่เคยเทื่อบ่
อืม
เดี๋ยวหาบสองเราจั่งขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ทางนั้นก็บึมบั่มบึมบั่ม
เพราะว่าคนก็มีสีขาว
กำลังเก็บอุปกรณ์อยู่
เด้อ
เออ
ไปก้อนบานนี่เตรียมตัวกัน
โดยโดย เออ
รถถีบยืมแน่รถจักรอ่ะ ฮะ
<laughs>
เออเอ้า
อ้าวเจ้าบ่ได้มีรถจักรบ่
ไปล่ะ
โดย
เออ
อืมอ่ะนั่งอยู่ก่อนก็ได้ล่ะเฮ็ดเมนูหยังคือว่า ตำ
ทางแม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นแกงหน่อไม้
อืมแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ สู่ทีมงานกินบ่โอ้เขาทำไม
นี่กุญแจเจ้าอยู่พี่
นี่ไหน <laughs> กินรถเจ้าเองบ่
<laughs>
บ่ บ่มีรถ
โอ
บ่มีรถ้
ทางเว้าเสียงเว้าหยอก
โอ้
<laughs> เออ
นี่บ่ยอกเรา
เออ ตีนก็รถก็มีแต่นี่ย่างแหน่เนาะ
เวลาไปนั่นไปนี่เด้ มีแต่ย่าง โอ
อื้ ม เอาลูกเจ้าให้บ่
อยู่เทิง
เออ
อืม
แกงหน่อไม้เนาะได้แล้วเราก็เนาะ อืม
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อ
มื้อนี้วันศุกร์เพิ่นไปแต่ตอนเช้า
คือแสดงว่าตอนเช้าน่ะมาแล้ว รถถีบก็บ่มีบ่ แล้วเวลาลูกเต้าไปโรงเรียนเด้ซะล่ะ
เพิ่นไปโรงเรียนอยู่นี่
โอ้ย่างไปแม่นบ่
โดย
อีหล่าก็เวลาไปนั่นไปนี่ก็มีแต่ย่างไปแม่นบ่
โดย
อืมถ้าว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่เนาะเออย่างไป
อืม โดย อืมเอ้าหน่อไม้นี่เด้ซะบ่ได้แกะบ่
อยู่บ่ไกล
ทาง จะเป็นหน่อไม้ของบ่าวยาวเพิ่น เพิ่นสิเอาไปแกง
โอ้ <laughs> โดย ซานเราก็สิอันนี้แล้วเนาะ
โดย
หาบขึ้นอันหาบน้ำขึ้นลายก็ย้านซานหัก
ไผมาน่ะ ผัวเจ้าบ่อะน่ะโอ
เพิ่นมาแต่ไสน่ะ
้ ยีนผัวอันชาวเต
เกี่ยวข้าวนาตัวเองบ่
ผลมื้อนี้แหละนี่เนาะอืม
บ่ได้ไกลปานใดเนาะ แล่นต้อน <laughs> มีหยังอันนี้
เขียนหัวคักแท้น่ะ
เนาะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดีเอ
มีหยังน่ะอยู่วัดกว่านั่น
้ อ๋อหน่อไม้ต้มอะนะ
มีหยังไปมาทางนี้ว่าได้หน่อไม้ต้มหน่อไม้หาบัดนี้
ถุงกระเทียวก็มีของดีอยู่จักอะนะ
ต้มอยู่นะ
เออ
เบิ่งสาวนวล คนดุคนมันเนาะเครื่องของเพิ่น
อืม ลูกสาวบ่อันนี้นะ เออเด้อ
ลูกสิใหญ่กว่าแม่เด้
เนาะ อืม
ให้เพิ่นอันมานั่งใกล้กันดูหาบ่ได้เคยร่วมกับ
ได้หยังมาผากเมียน่ะ มีแต่หน่อไม้นี่บ่
ทำไม
โอ้
มานั่งพี่ก็ได้เนาะ
มีแต่หน่อไม้
มาแต่เทื่อมีแต่เว้ากับน้องฝนเนาะบ่ได้เคยอันนี้
ตัวเนาะ อามาได้แม่มันหมายตัวมันดิ
มาหาเทื่อ
เออมาแกง
แค่นั้น
อ๋อถุงหยังอันนี้
มานั่งอยู่เพิ่น
ตรงนี้แหละ
ฮะ
อุปกรณ์เรา
มันก็ปวด
โอ้ยเอากระปูมาฝากเมีย
มีหยังอะน่ะ
ปู
กระปูหอยบ่
กระปูไข่ได้สำนวนของแซ่บของอร่อยเด้น่ะ
ไปหาของกินของอยู่มา
โอ้
เลี้ยงครอบครัวเราก็ได้
อืมพี่มานั่งพี่มานั่ง
อืม
ยังโทรศัพท์กันเนาะอะยังฮัดกึกกระทึกอะนะ
ของดีมีหน่อย <laughs> ของดีมีน้อยได้บ่ได้เอ้อโอ้ว่าซั่น
บ่มีหยังมี
กบหลังแข้ง
แม่น
ของแซ่บแล้ว
โดย
มาแต่เกี่ยวข้าวบ่ ไกลเด้อบ่ จากนาน่ะ
บ่ได้ใกล้บันไดอะ
อืมสิแล้วแหละ
สิแล้วแล้ว
โอ้ไปเกี่ยวข้าวกับไผ
เกี่ยวจ้างคนหมู่คนหนึ่งจ้างคนชื่ออะไร
บ่ได้จ้างแล้วเราขอไป
เอาไปอ่ะ
เอา
เอาไปอ่ะ
เราแบบ
เกี่ยวซอย
เราขอเงินนำแล้วบัดนี้เราว่าสิเกี่ยวข้าวให้
โอ้
อืม
เอาจ้างอะไร
บ่มีเงิน
โอ้สิแล้วล่ะบ่
โดย
อื
ก็สิแล้วนะ
ม
เรืออยู่บ่ทันสุกแต่ว่ามันยังเขียวอยู่เรือ
ลงเกี่ยวเรื่อง
ให้น้อยส่ำนี้ส่ำสวน
หน่อย
อืมไกลอยู่จ้ะเนาะ
โดย
ปั่นนำแน่ล่ะบ่
บ่
นั่ง
บ่ปั่นดอก
เฮ็ดแต่ละปีได้หลายบ่ข้าว
ได้บ่หลาย
ได้เท่าใดล่ะสูงสุด
อืม
สูงสุดก็ปีกายนี้ได้อยู่20สอบแต่ว่าปีนี้อาจสิบ่ฮอดเพราะว่าเพิ่นเอาไปแล้ว
หลาย
อืมแบบใช้หนี้เพิ่นนำบ่
บ่ได้ใช้หนี้แต่ว่า ตอนนั้นเฮ็ดนานาลาว
โดย
แล้วบัดนี้พ่อเพิ่นเสียไปแล้วแล้วน้าบ่าวเพิ่นเอาเฮ็ดเองนะก็เลยบ่ได้ ไร่นา7 ไร่ก็เลย
อืม
อาจสิบ่ฮอดประมาณ
ถือว่าผัวไปเกี่ยวคนเดียวมื้อนี้บุก
10 ปลาย
หางก็บุกจักมื้อแหละเกี่ยวข้าวนี่
ก็ หลายมื้อแล้วแต่ว่าได้หยุดช่วงฝนตก
มันก็หลายมื้อ ฝนตกก็ตึงสองสามสองมื้อว่ะ
อื
เออ
ม โดย แล้วเวลาไถเด้ไสล่ะมีรถจ้างอยู่บ่
บ่มี
ใช้น้ำมันแล้วจ้างเขา
เอา
ใช้น้ำมันจ้างเพิ่นเพิ่นมาไถให้
อีก รถก็เอง
โอ้แบบแรงจริงแต่ว่าแบบพวกไถคาดหยังนี่มีแต่จ้างเพิ่น
อืม
โดย
โดย
อืม
ให้เพิ่นไถไว้ทีเดียว7ไร่เพิ่นสิไถไว้ทีเดียวแล้ว
จ้างเอา
ค่อยดำเรื่อยๆ
โอ้บ่ได้แข่งบ่
ก็แข็ง
อ๋อคาดไถไว้เลย
อืม
โดยเพราะว่า
จักมื้อซะแล้ว
ก็หลายมื้อเติบประมาณเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจแบบว่าดำ แบบดำได้มื้อสองมื้อก็ไปรับจ้างแหน่พอได้
จ้าง ไปซื้อเขา
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
อ
อืืม
ม บัดได้เงินมาแล้วก็เอามาจ้างส่วนตัวนี้นำ
บ่ได้จ้างส่วนดำน่ะมีแต่ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อนมให้ลูก
โอ้ โอ
อืม้
โ
มื้อใดมีนมลูกกับมีข้าวกินก็ดำนาเองก่อน มื้อใดข้าวเบิดก็ไปก่อน
อืม โดย แล้วอันนมลูกนี่ตอนนี้หั้นยังกินนมกามะลิอยู่บ่
โดย
เป็นนมจืดเด้ล่ะเป็นกล่องเพิ่นกินได้อยู่บ่
เพิ่นยังบ่ทันเคยกินเพิ่นเคยกินแต่
เราใหญ่ กินน้ำเนี่ย
โดย
อ๋อโดยๆๆๆ
เอา
เพิ่นกินแต่อันนมเล็กซอยน่ะเพิ่นกินบ่ได้ ท้องเสีย
อ๋อ แต่ว่านมจืดนี่ยังบ่เคยกินจักเทื่อแม่นบ่
แต่นมอย่างอื่น โดยยังบ่ทันได้กิน
อื มเพราะว่าอยู่หลักปีนี่คือสิกินนมจืดได้เนาะสาวนวลจะว่าบ่
ก็กินได้
โดย
แต่ว่ามันสิเปลี่ยนเด็กน้อยมันเคยกินแนวใดมันก็กินแบบนั้นแม่นบ่
โดย
ก็ยากเดะ
บ่แบบว่าน้อง ใหญ่เติบแล้วหั้นนะกิน นมจงนมจืดแบบพอได้แบบว่าทางทีมงานเราเพิ่นซื้อมาต้อนมาฝาก ให้แหน่หั้นนะ
อืม แต่ว่ากินกะมะลิ กะมะลิมันก็บ่เปลืองแม่นบ่
ก็ บ่เปลืองปานใดเพราะว่าเราซื้อ จางๆมันหวานเกิน
เอา
ส่วนหลายมัน
อืม
ส่งตีใส่กับน้ำเนาะ
ก็หวาน
อืมอืมๆๆอ๋อเสียงสิรบกวนแหน่เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเอาบล็อกลงเนาะช่วงนี้ เอาบล็อกเอาหยังลงมาส่ง ทางสาวแตว
โดย
อืม
ถือว่า โชคเข้าพร้อมกันเลยเนาะ ทางนี้อันน่ะบล็อกมาทางน้องฝนเสามา
เช้าแล้วก็มีเข้าห้องน้ำ
โอ้มามื้อนี้บ่
โดย
ป๊าโธ่
ท่อห้องน้ำนี่มามื้อนี้บ่นี่
โดย
โอ้ทางใดนี่
ทางบ่เสีย
โอ้
ไผนะ
เว้าเสียง
โอ
อื้ มๆๆๆ
ถือว่ารับทรัพย์บ่แม่นรับทรัพย์รับข่าวดียั่วๆเลยเนาะ
รับสิ่งรับของ
โดย กินน้ำอิ่มแล้วบ่
โดย
<laughs>
<laughs> จักปีแล้วผัวอันนี้
25
25 ปี
โอ้
อืม
เลื่อนกัน2ปีเนาะ
โดย
อืม
โอ้เมีย23
เมีย23ผัว 25
อื ม นี่ก็2 ปีธรรมดาดอก ไข่เป็ดไข่ไก่ <laughs> เออ ก็คืออันนี้มาส่งแนวกินให้ลูกให้เมียแล้วสิไปต่อบ่หรือว่าแนวใด
บ่ มื้อนี้ทางบ่เสียงเพิ่นสิพา ล้างอันนี้ ตื้อ
โอ้ดื้อเสียนี่
โอ
โอ้้ เฮ็ดใหม่บ่หรือว่าแนวใด
อันนี้บ่ประตูเจ้า แม่นบ่
อืม
บ่แม่นบ่
รื้อให้มันแปลนบ่หรือว่าถิ้มเลยหรือว่าสิเฮ็ดใหม่
ตอนแรกว่ารื้อ แล้วก็สิเฮ็ดอยู่ห้องหนึ่งเพราะว่าพอได้ อัน
บ่ได้ซน
ใส่ข้าวบ่อนมาไว้แบบ เราดังไฟดังหยังเพราะว่าบ่ได้ดังไฟอยู่ข้างใน
อืม บ่ได้ซนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
เจ้าหลังไฟอยู่ในบ่
อืม หยังเด้ทางนี้เนาะรถคาบ่นี่ โอ้ตาย้านแท้ เอาบล็อกลงพี่น้องเอ้ย แต่นี่มันก็ยังสิคาเนาะเพราะว่าฝนหยุดบาง 2-3 มื้อนี่พี่น้องเอ้ย
เดียวกันเลย
อืม
ทำไม พอย่างยังเสียวแล้วเนาะ
มันหลายปี
อืม
เผากับ ว่า เฮ็ดเป็นขีดตะไคร้บัดนี้
เอาไปห้อง โดยบ่ได้เอาไว้แบบเครื่องของ แบบว่าสิย้ายเรือนครัว
อืม
ที่ว่าบ่ดังไผเอาออกมานอก
โอ้เอาไว้พี่
โดย
คันออกมาพี่มันก็สิไปอีกแบบเนาะ
โดย
ไปอีกแบบ
จุถ่านบ่ จุถ่านหรือจุไม้
จุไม้
อืมอันตรายในช่วงลมส่ำในช่วงนี้ ระมัดระวังกันหรือว่าอันจุทางตารางบ่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
เทิง
อยู่เทิง
เพราะว่า แม่ตู้เพิ่นแบบตาก็บ่ค่อยดีปานใดเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นลง
อืม อืม
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เว้าแล้วเจ้าเฮ็ดอยู่เจเทิงพุ่นอันนี้
โดย
โอ้เออๆตีนมานอน
โดย
อืม แบบว่าตบเตาตบขี้ดินเรียบร้อย
โดย
อืม ก็แบบว่ามันก็ ยากเนาะขึ้นๆลงๆเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่มันก็บ่แม่นของง่ายๆ
โดย
เพื่อสิแล้ว ถ้าฝนตกฝนรินมาแฮ่งกะเต็กบาดนี้
ยากแล้วเนาะถ้าฝนตกแล้วมันยาก
เออลำบาก
จั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเนาะที่ว่าแบบ เข้ามาอย่างแบบต่อเนื่องเลย
เป็นจั่งใดผัวความรู้สึกของเจ้า
นึกก็ดีใจได้ทุกอย่างเลยเขา ช่วยเหลือมาช่วยนะ
เออดีใจเนาะ
ดีใจ
เออ
แต่จำเพื่อนนี่ก็ดีใจแต่ครั้งแรกนะแต่เพื่อนนี่มุ่งเพื่อนใหม่หมดเลยครับ
โอ
ข้นาดเพิ่นเฮ็ดฝาให้ใหม่ก็ยังดีใจมันง่ายแล้ว
โดย
อืมอือๆๆ
สายแม่เราปบยามฝนเราปบไปเพื่อนคนอื่น
โอ
เอ้า
้
ฝนสาดใช่บ่
คนสาใส่ด้วย
อืม
เราปบพาลาน เนี่ยพาลานไปปบไปที่
โดย
อืมมันลำบาก
สงสารเรานะ
อืมๆ
พ้นเศร้าค่อยมา
อืม
พ้นใหม่เราไปอีก
อื
<laughs> ไปกับมานะ
มเจ้าเองเด้ซะ
ก็สิลงไปอยู่ตารางเพราะว่า
เราเองเขาก็อยู่ เทิงล่างนี่แหละเบิ่งน่ะ
มันเปียก
อืม
ยันคลองฟิวยังนะ
อืมๆเจ้าก็เป็นคนบ้านนี้แล้วว่ะ
บอกคนเมืองคง
เอ้า โอ้เมืองคงเนาะเมียเจ้าเว้ามาน่ะเออ
โดย
แต่เสียงเจ้าคล้ายๆอันบ้านนี้แหละเดะ
ไปเจออันจาก
<laughs> เออ
นี่บางคนแบบว่าเอาไว้แน่นะ
โอ้เมืองคงเซโดนเออผู้นี้เนาะเจ้าเว้าน่ะเนาะ
โดย
อืมอืมๆๆเมืองคงเซโดน ไปจั่งใดมาจั่งใดพ้อกัน
เป็นจั่งใดเนาะ
ไทย
อยู่ไทย
โดย
เอ
ไม่ไทย
อพ้อกันอยู่ไทย
เพราะทั้งเพชรทั้งลาย
อืมอืมๆๆเอาแล้วอันนั้นเด้ซะ ทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าเด้ซะ
เสียแต่เสียพอ
เสียพ่อยังแม่
โดย
โอ้ แต่ได้ไปเจาะไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพ่อ
ถ้ามันเวียกจำเป็นก็ได้ไปอยู่แบบจำเป็นดี
อืม
แต่ถ้าบ่ได้จะเป็นหยังแล้วก็บ่ได้ไปแบบค่ารถค่าหยังก็แพงแหน่ไกล
อืม
มี
ห่างก็เอากันจักปีก็ชุมเจ้านี่
4 ปี 25 ปี
โอ้4-5 ปีเลย
โดย
ได้ลูกสองคนแล้วเนาะจะบอกเนาะ
ได้ลูกคนหนึ่งกับ
ผู้หนึ่งบ่ โอ้ อืมๆๆ ผู้น้อยๆจะเว้ากินนมนี่บ่
โดย
อืม ถือว่าห่างก็เอาลูก ห่างเอากันไว้4-5 ปีแล้ว
โดย
อืม อยู่พี่ก็ม่วนแบบหนึงเนาะอยู่นำลูกนำเมีย
โดย
อ่า หากินหาอยู่ มาคุมื้อแหล้วคือว่าและแรงง่าย
แต่มาครั้งแรกก็เราก็บ่ค่อยปานใดดอก
อืมแต่ว่า
นานๆไปก็ได้คุ้นๆ
อาๆ
ที่อันนั้นก็มาคุ้นๆคุ้นที่แล้วก็ พอไปพอมาอยู่ดอก
เออเรื่องหมู่เรื่องคู่เลยเนาะอืม
แต่ว่าส่วนหลายก็บ่ได้ไปดอกกับแถวบ้านคนผู้ชายนี่บ่ค่อยได้เข้าเขาเนาะอยู่แต่ตัวคนเดียวแปลว่าเฮ็ดนำผู้เดียวนะบ่อยากเข้าไผให้ดอก
เออๆงูกับงาบคนเดียว
โดย
อืม เจ้าก็บ่ได้ใส่เบ็ดใส่ก้างบ่ช่วงนี้
ก็ใช้เบ็ดใช้อยู่ข้างใกล้
อืมใส่กบใส่ขี้หยังเนาะ มันก็สิเริ่มบ่กินแล้วเด้บัดนี้
มันสิเริ่มเข้าหูแล้ว
น้ำบกน้ำหยัง สิเข้าหูแล้วเนาะ
เข้าฮู้ก็หาขุดน้ำมัน
โดยเพราะว่าเราเกี่ยวข้าวแล้วมันก็เข้าหูกบ
อืมอืมๆ ก็คือว่าแหละมีทีมงานสายบุญเพิ่นเข้ามาทางเราก็แบบ ผลัดกันแหล้วเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นก็ได้ผู้นี้มาผู้นั้นมาบ่เห็นวัดอันนั้น หยังน้อยายนะมาหยังเด้
หน่อไม้นี่วะเขาเอาให้เอาวะ
แม่นแม่น
หน่อไม้แสนนี่วะ
ประมาณนี้
อืม
ต้มแล้วสิเอาไปกินก็เอาได้
เอากินแล้วต้มแล้วอยู่เลย
<laughs> กินกับป่นกบป่นเขียด ป่นปลา
ต้มแหน่แกงแหน่ตอนนั้นมันกินแซ่บ
อืม
<laughs> มีแต่แกงเดียวก็บ่แซ่บแล้ว
อืมๆๆๆมีความเจ้าหั้นแหละ ของกินธรรมชาติเราก็แซ่บไปแบบหนึ่ง
โดย
อืม บ่ได้ซื้อเละๆเขาอีก ในเมืองเนี่ยมันหยังก็ซื้อมันหยังก็จ่าย
ต้องใช้เงินอย่างเดียวเนาะ
แม่นๆ กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่
ยัง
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 เออๆๆเอาจั่งใดให้ทางน้องเพิ่นหากินข้าวกินน้ำซะเด้อทางเอื้อยกลับปะได้บัดนี้เด้อ
พักผ่อน
โดย
มีแต่ว่ามื้อหน้าเขามาเยี่ยมมาหาใหม่
โดย ให้แต่มา
โดย
โดย
ไถ่ถามข่าวจั่งซี้แหละเอื้อยก็ได้
ก็มีแต่ว่าดีอกดีใจนำเนาะข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
แม่นๆดีใจนำ
โดย
กับป้าเด้อบัดนี้เด้อเอาสบายดี
เดินทางปลอดภัยเอื้อทั้งสอง
โดย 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 อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ลมดินอำสาฝนเพิ่นเนาะพ่อผัวเพิ่นกำลังมาแต่หากินหาอยู่พี่น้องเอ้ยมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ก็เลยโอ้ลมไถ่ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็ ฝากพ่อพี่น้อง FC เบิร์สุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะโดยจังไรคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี